ครับกูรูเอมมี่ Channel นะครับในช่วงเย็นๆแบบนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับในช่วงภาวะโควิดแบบนี้เนี่ยจังหวัดอุทัยธานีก็ยังมีวิธีมาตรการป้องกันรักษาดูแลสุขภาพร่างกายของโควิดแล้วก็ยังกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ยังใช้ชีวิตที่แบบว่า social distancing แล้วก็มีการปิดแมสใส่หน้ากากแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะครับติดตัวนะครับวันนี้เรามาที่ร้านเจ๊ดาปลาลวกเจ๊ดาปลาลวกเป็นร้านอาหารข้าวต้มที่เลื่องชื่อของอุทัยธานีแล้วก็อร่อยมากวันนี้จานิมี่ขอเสนอพะโล้รวม พะโล้รวมที่นี่น่ากินมากเลยอ่ะ ขอบอกว่าสนนราคาไม่ถึง100อาหารอร่อย นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นหมูกรอบนะคะอันนี้ก็เป็น signature ของที่นี่หมูกรอบอร่อยมากไร้น้ำมันเลย แล้วก็ที่สำคัญเมืองปลามาอุทัยต้องกินปลาอันนี้นะคะก็เป็นปลาคังลวกจิ้มนะคะแล้วก็ ปลาคังผสมปลาแรดแล้วก็อันนี้ก็เป็นเกาเหลาปลา มาเมืองอุทัยต้องกินปลานะเพราะว่า คนอุทัยเขามีความเชื่อในเรื่องสุขภาพแล้วก็เป็นเมืองแม่น้ำ นะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าเมืองนี้เนี่ยคุณมาต้องมาทานปลาคังปลาแรดปลาช่อนนะคะปลาน้ำจืดที่พันธุ์ที่หายากแต่มีที่อุทัยนะคะมาอุทัยธานีเนี่ย ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยอดีตนะคะก็คือท่านผู้อำนวยการพฤทธิ์พุทธนพได้เคยบอกอาจารย์เอมี่ไว้ว่า มาดำน้ำ3ขุดก็ไม่พ้นเมืองอุทัยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมืองอุทัยเป็นเมืองที่กว้างใหญ่ มีธรรมชาติที่สวยงามมีอาหารที่อร่อยคนอุทัยมีไมตรีจิตที่น่ารักมากเพราะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญอารามวัดวาอารามสวยพร้อมๆกับธรรมชาติเป็นเมืองที่คุณต้องห้ามพลาดเมื่อมาอุทัยนะครับกูรูเอมมี่ Channel วันนี้ขอเสนอเจ๊ดาปลาลวกจังหวัดอุทัยธานีนะครับกินอาหารข้าวต้มแบบบ้านๆพื้นๆอร่อยๆมีที่นี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดการติดต่อจากเราครับ